สวัสดีครับ everyone พี่น้อง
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 Yes.
ปะมาโคปะ
สวัสดีค่ะ We need to go Makro uh, buy some meat.
Yes.
uh, tomorrow. What happening tomorrow?
To- Tomorrow Ricky in Isan coming to Buriram, so we need to uh, prepare something here.
Yes. And we
Yeah, I think we we are going to make some charcoal. Charcoal. Uh, we go buy pork neck and uh, then we buy today Isan sausages.
Sausage.
Uh, อร่อยมากมาก
อืม
Yeah, we are very happy that uh, Ricky Ricky coming uh, to Buriram and uh, uh, we, we we think it's also good for him. Very nice, very nice.
สวัสดีค่ะ เช้าวันอังคารที่บุรีรัมย์นะคะ พี่น้องพบกับช่อง PloyJay Story อีกแล้วนะคะ อี พี นี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ จะพาทุกคนนะคะไปซื้อเนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่นะคะ เพื่อว่าพรุ่งนี้นะคะ คุณลิกกี้นัดกับคุณเจไว้นะคะว่าคุณลิกกี้นะคะจะมาที่บุรีรัมย์เพื่อมาดูฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับเมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะ จริงๆเนี่ยพลอยมี plan ที่จะไปร้านอาหารนะคะลอนดอนสเต็กตอนแรกนะคะพลอยว่าจะไปพาสต้าแลบนะคะ เป็นพาสต้า homemade ก็เลยเอาง่ายๆดีกว่านะคะ ก็คืออทำเป็น charcoal ดีกว่าเพราะว่าคุณเจทำ charcoal แบบอร่อยมากนะคะ แล้วก็ พอจะซื้อคุณลิกกี้ชอบกินไส้กรอกใช่ไหมคะไส้กรอกอีสานก็คือเหมือนไส้กรอก ไม้ละยี่สิบบาทสิบบาทสิบห้าบาทบ้านเราค่ะ ทุกคนที่เขาย่างขายอะค่ะ รู้สึกว่าคุณคุณลิกกี้ค่ะ จะบอกคุณเจว่าชอบกินแบบนั้นเขาชอบกินนะคะพอก็เลยมีร้านหนึ่งค่ะที่ไส้กรอกอร่อยมากนะคะสำหรับตัวพลอยเองแล้วก็สำหรับคุณเจเองนะคะ วันนี้จะโทรสั่งเขานะคะ ให้เขาเอามาส่งที่บ้านพลอยก็จะน่าจะไปซื้ออะไรคอหมูย่างไหมหรือยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะพรุ่งนี้นะคะพลอยก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ แล้วก็จะมีของฝากคุณตากับคุณยายด้วยแม่ของ แม่ของพี่ลิกกี้นะคะพลอยก็จะฝากไปนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคนถามอีกนะคะว่า เอ้ยทำไมไม่พาคุณลิกกี้ไปร้านอาหารรวดเดียวจบไม่ต้องมานั่งทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับตัวพลอยเองนะคะ ช่วงเนี้ยพลอยรู้เลยว่าสถานการณ์ที่บุรีรัมย์อ่ะคนเยอะมาก เพราะว่าหนึ่ง MotoGP ค่ะ แข่งรถระดับโลก ต่างชาติเนี่ยเขาก็จะเข้ามาที่บุรีรัมย์นะคะ เตรียม standby รออะไรเงี้ย วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วช่วงเนี้ยพลอยเห็นนะคะ ฝรั่งรถบุรีรัมย์ติดมากพลอยคิดว่าคนมันน่าจะเยอะแล้วฝรั่งตอนนี้ก็เยอะมากๆ น่าจะไปร้านอาหารเนี่ยพลอยรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าเราเรา save time ดีกว่า save เวลาเพื่อแบบนั่งคุยกันแบบ relax สบายๆที่บ้านดีกว่านะคะพลอยคิดแบบนี้ง่ายง่ายง่ายนะคะ ตอนนี้ถึงแมคโครแล้วเดี๋ยวพลอยจะซื้ออะไรนั่นนู่นนี่นะคะ ก็ค่อยว่ากันอีกนะคะ ก็จะเป็นทุกๆปีนะคะ ถ้าบุรีรัมย์มีงานแข่งรถหรือแบบแมตช์ฟุตบอลใหญ่ๆอย่างเงี้ยรถจะติดมากแล้วก็คนจะเยอะมากจริงๆ ก็อะไรที่แบบเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ การขับรถจราจรอะไรเงี้ย อันนี้ถ้าพลอยรู้ว่าแบบมีการแข่งขัน MotoGP เนี้ยพลอยก็จะมาซื้ออาหารน่ะตุนไว้เลยนะคะที่แมคโคร เราได้อันนี้
Beef.
อันนี้เราได้เนื้อเออได้เนื้อนะคะ
อร่อยมากๆ
แล้วก็ได้อะไร ได้ beef ออสเตรเลีย ออสเตรเลีย beef อ่า
Marinade black black pepper.
พริกไทยดำแต่อันนี้อร่อยมาก แล้วก็ให้คุณลิกกี้ นี่ค่ะ สันคอหมูย่าง โอเคไปซื้อไม่เยอะค่ะ ก็ได้ก็จะซื้อแค่แบบสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ วันนี้คิดไม่ออกเลยค่ะว่าพลอยจะซื้ออะไรดี คนค่ะพลอยไม่ได้ถ่ายแบบว่าหมดนะคะ ทุกคนเพราะว่ามื้อนี้แมคโครแบบคนหลายแฮงแบบต่างชาติฝรั่งแบบหลายหลายแฮงมื้อนี้เพราะว่าอันต่างชาติเขากำลังเข้ามานะคะ ทุกคนพรุ่งนี้มีบอลออสเตรเลียใช่ไหมคะอันแฟนคลับออสเตรเลียไหมคะก็อันคนแบบต่างประเทศเป็นแฟนคลับนะคะ MotoGP กับฝรั่งหลายหลายพี่น้องอันใครอยากมีแฟนฝรั่ง อันนี้เป็นนาทีทองนะคะ ใครอยากมีแฟนต่างชาติก็มาช่วง MotoGP นะคะ <laughs> เออเว้าหยอกซื่อๆนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าฝรั่งหลายอีหลีเพราะภารกิจของวันนี้นะคะ ก็เหมือนจะเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวพลอยจะมาอัปเดตบ้านให้ดูนะคะ ทุกคนว่าวันนี้ช่างเขาเนี่ยทำอะไรบ้าง รู้สึกว่าช่างไฟเข้าแล้วแล้วทีเนี้ยอันพี่น้องแม่แฟนพลอยนะมาเดือนหน้าพลอยก็สิไปรับแล้วอยู่อันอยู่กรุงเทพ วันนี้ก็สิพาเราไปอันเที่ยวเชียงรายเชียงใหม่ปายอหย่างแบบเนี้ยค่ะ
Bus stop.
ทุกคนประประมาณสองอาทิตย์ค่อยกลับมาที่บุรีรัมย์นะคะ มาพาแบบเราไปเที่ยวอันบุรีรัมย์จังซี่พนมรุ้งอย่างสิไหมคะทุกคนอืมเพราะก็เพราะก็คิดไว้แล้วค่ะ แต่ว่าอยู่ที่เชียงใหม่พลอยคิดว่าสถานที่เที่ยวอ่ะมันเยอะกว่าอย่างสิไหมคะเพราะก็สิแบบพาเราเที่ยวให้เบิดกินอาหารที่มันเป็นพื้นเมืองเขาจริง ๆ อย่างสิไหมคะทุกคนเดี๋ยวพลอยสิมาอัปเดตให้ทุกคนเมืองเด้อค่ะเธอ แฟนเราซื้ออันสปอนเซอร์ให้คนงานค่ะเราก็ซื้อของเป็นนะคะพี่น้องเราซื้อของเป็นเราแบบหูจักจ่ายเงินจ่ายหยังเสียเราก็ซื้อของอันเป็นเบิร์ดทุกอย่างค่ะพี่น้องพลอยถือว่าคุณเจเรียนรู้เร็วมาก การทอนเงินการจ่ายเงินเนอะเสียไหมคะเราอยู่อันไทยปีนึงแล้วเราก็ถือว่าโอเคเลยนะคะพลอยบอกแค่ว่าอัน อันนี้เว้าแบบใดแบบใดแล้วเขาเว้าเป็นนะคะทุกคนเราเว้าเป็นแล้วเว้าเราหูจักเว้าเหมือนพลอยนะคะ บางบางวันเนี่ยพลอยแบบว่าเนี้ยพลอยทำงานพลอยก็สิบอกแล้วว่าอันมื้อนี้เธอไปเธอเธอไปเองเด้อแบบว่าซื้อของแมคโครหยังเสียเราก็สิถามพลอยว่าเออเธอเธอต้องการอะไรพลอยก็สิเขียนให้ในกระดาษไหมคะทุกคนเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่าเออซื้ออันนี้มาแบบจักโลจักโลกินอีหยังสิแล้วของเราเราก็จะมีอาหารของเราอะค่ะ ว่าเราต้องซื้ออีหยังคือ คือแกก็เรียนรู้เลยไปเติมแก๊สเติมหยังเสียแล้วกับพาเราไปสองเทือนี่เราก็จำได้แล้วก็โอเคไปเองบางเทือเราไปแบบหาหมูแล้วเสียค่ะ เป็นฝรั่งอยู่ประเทศน้ำกันเนี่ยค่ะ อืมแล้วก็ไปเอง ไปเองขับรถไปเอง แต่ว่าอันถ้าดึกเนี่ยเขาก็สิโทรหา แต่ว่า แต่ว่าพลอยจะเป็นคนที่ไม่จู้จี้จุกจิกนะคะ เพราะว่าเขาก็ใหญ่ๆกันแล้วโตๆกันแล้วนะคะ อืมเขาหูว่าสิ่งใดมันบ่ดีหรือดีเสียเนาะพี่น้องเนาะช่างไฟมาแล้ว บ้านหลังเล็กๆค่ะ ไม่ใหญ่ทำความสะอาดทั่วถึง อยู่กันสองคนก็เล็กๆพอจ้า ตัวนี้เจาะไฟเพิ่มเป็นสองนะคะ ปกติคิดว่ามีแค่ไอตัวนี้ อันนี้ให้แม่ใหญ่
อันนี้ ให้ไม่ใหญ่
อืม
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากๆอร่อยมากๆปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ <laughs> เออ อันนี้นะคะ อยู่บ้านหลังเดียวกัน อันนี้คุณแม่ใหญ่จ้ะอันนี้แม่ใหญ่อยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ ก็ดูแลแกค่ะ
เก้าเก้าเก้า
เก้าสิบหกแล้วค่ะ เก้าสิบหกจะเก้าสิบเจ็ดแล้วจ้ะ
ขนมห่อข้าวผัด
เออ
กินไป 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 โอเค <laughs> สวัสดียามเย็นค่ะ ที่บุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้หกโมงแล้วนะ วันนี้นะคะ การไฟฟ้ามาแล้วค่ะ นี่ การไฟฟ้ามาติดให้แล้ว เดี๋ยวพลอยจะพาเดินไปดูนะคะ การไฟฟ้าเข้ามาวันนี้ พร้อมกับทีมเอ่อช่างไฟผู้รับเหมานะคะ มาพอดีเลย วันนี้พลอยแบบโล่งใจไปนะคะ เพราะว่า อ่าเราอะ เมื่อตอนแรกอะกังวลว่าจะทันไหม เพราะว่าแม่แฟนจะมาเดือนหน้านะคะ พลอยจะต้องไปกรุงเทพประมาณวันที่ห้าเพื่อไปรับแกอยู่ที่สุวรรณภูมินะคะ แต่วันนี้ก็คือ การไฟฟ้ามาลงให้แล้วค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ค่ะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะนะ ก็จะมีเสาไฟค่ะ การไฟฟ้ามาติดตั้งให้แล้ว อันนี้พลอยเสียหมื่นห้านะคะ คนละครึ่งกับการไฟฟ้า เพราะว่าการไฟฟ้าให้พลอยขยายเขต เพราะว่าบ้านพลอยมันอยู่ข้างบนเนาะ ใครที่มาอยู่ต่อก็ <laughs> หลังนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่พลอยไม่ซีเรียสค่ะ แฟนพลอยก็ไม่ซีเรียสใช้ไปเลยค่ะ แล้วก็มีอีกต้นนึงที่อยู่ตรงบ้านยายค่ะ ต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ค่ะ นี่ต้นนี้อีกอยู่บ้านยายนะคะ แล้วก็ หลังป้ายนั่นนะคะ นี่หลังป้ายแต่อันนี้ใช้เป็นเสาเหล็กค่ะ ก็จะ connect มาแล้วก็ เดินสายไฟ อันนี้ลงเอาสายไฟลงใต้ดินนะคะ สายไฟใต้ดิน นี่ค่ะ ทุกคนมันจะไม่มีการเชื่อมมาอย่างนี้นะคะ เพราะว่า อ่าเน้นความสวยงามนะคะ ก็เลยไม่อยากให้มันเป็นสายระยงระเยง ลงดินเลยค่ะ สายลงดินนี่ สายมันจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ สายมาอยู่ตรงนี้ นี่ ที่ทุกคนเห็นอันนี้เป็นรอย connect นะคะ connect ไอสายไฟอะค่ะ นี่ เพราะว่ามันเขาทำลงดินเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าจะไม่ให้มันเห็นนะ ตรงนี้นะคะ เพิ่มมาหลอดไฟ สี่หลอดตรงฝ้าหน้าบ้าน เนี่ยเห็นบละชัง
ยังไง
<laughs> พรุ่งนี้นะคะคุณลิกกี้นะคะก็จะเดินทางมาที่บุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงพอจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ แล้วก็พอมีของฝากคุณยายด้วยค่ะ ก็น่าจะเป็นของเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้คุณยายนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ